การประกอบอาชีพเป็นที่มาของรายได้เพื่อนำไปใช้จ่ายในการดำรงชีวิต ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยปัจจัย 4 ได้แก่อาหารที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค จากการศึกษาข้อมูลโดยการเยี่ยมบ้านนักเรียนของครูที่ปรึกษาทุกห้องเรียน พบว่านักเรียนเกือบ90%อาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่ไม่ใช่บิดามารดา ทั้งนี้บิดามารดาของนักเรียนต้องออกไปประกอบอาชีพนอกพื้นที่ อันเนื่องจากฐานะทางบ้านของนักเรียนมีความขัดสน รายรับไม่เพียงพอกับรายจ่าย ทำให้ตัวของนักเรียนเองต้องออกไปหางานทำในวันหยุดและปิดภาคเรียน เพื่อนำรายได้มาจุนเจือครอบครัว โรงเรียนสรอยเสรีวิทยา ในฐานะโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 4 ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญ ของการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โดยยึด 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์ของโรงเรียนกองทุนการศึกษา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมบูรณาการโครงงานคุณธรรมสู่ทักษะอาชีพ โดยมีจุดมุ่งหมายคือเพื่อให้ผู้เรียนได้ใช้ความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ในการเลือกทำโครงงานตามความถนัดและความสนใจ ปลูกฝังวินัยคุณธรรม จริยธรรม และพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน และเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน แบ่งเบาภาระผู้ปกครอง กระบวนการผลิตผลงานและขั้นตอนการดำเนินงาน โครงงานคุณธรรมสู่ทักษะอาชีพ ได้ใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม เป็นกระบวนการในการแก้ปัญหาและพัฒนางานให้เป็นระบบ เป็นขั้นเป็นตอน กล่าวคือ ขั้นตอนที่ 1 ระบุปัญหา ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกในกระบวนการออกแบบ โดยการสังเกตและตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตประจำวัน ขั้นตอนที่ 2 การรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา โดยการศึกษาโครงงานหรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หรือเคยแก้ปัญหาลักษณะนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาให้ง่ายขึ้น ขั้นตอนที่ 3 การออกแบบวิธีการแก้ปัญหา เป็นการนำแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ความรู้ และข้อมูลที่ได้จากการรวบรวม มาประยุกต์ใช้และออกแบบวิธีในการแก้ปัญหา ภาพร่างของชิ้นงานต้นแบบ โดยคำนึงถึงทรัพยากรความเหมาะสมกับเงื่อนไข และขอบเขตของปัญหามากที่สุด ขั้นตอนที่ 4 วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา เป็นการกำหนดลำดับขั้นตอนและเวลาที่ใช้ในแต่ละขั้นตอนให้ชัดเจน เพื่อช่วยในการประเมินเวลาและการกำหนดหน้าที่ของสมาชิกแต่ละคนให้เหมาะสม จากนั้นลงมือแก้ปัญหาพัฒนาวิธีการ หรือสร้างชิ้นงานต้นแบบในแต่ละลำดับขั้นตอนตามที่วางแผนไว้ ขั้นตอนที่ 5 ทดสอบ ประเมินผล และปรับปรุงแก้ไขวิธีการแก้ปัญหา เป็นการทดสอบและประเมินผลการใช้งานชิ้นงานต้นแบบ หรือวิธีการที่สร้างขึ้น เพื่อแก้ปัญหา จากนั้นนำผลจากการทดสอบและการประเมินมาวิเคราะห์หาจุดเด่นจุดด้อย ข้อบกพร่องที่เกิดขึ้น เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขชิ้นงานต้นแบบ หรือวิธีการในการแก้ปัญหาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ขั้นตอนที่ 6 นำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลการแก้ปัญหาหรือชิ้นงานหลังจากการทดสอบ ประเมินผล และปรับปรุงแก้ไขชิ้นงาน เสนอแนวคิดและขั้นตอนการแก้ปัญหาของชิ้นงาน หรือวิธีการที่สร้างขึ้นตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อให้ผู้สนใจสามารถเห็นภาพและแนวทางการแก้ปัญหา ตลอดจนปัญหาที่เกิดขึ้นและข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อการพัฒนาต่อยอดในอนาคต ปัจจัยความสำเร็จคือการที่ผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา บุคลากรครู ให้ความสำคัญและสนับสนุนงบประมาณ ผู้ปกครองให้การสนับสนุน ส่งเสริมในส่วนของวัสดุ อุปกรณ์ การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และสถานประกอบการต่างๆ การให้การสนับสนุนสินค้า และผลิตภัณฑ์โครงงานอาชีพของนักเรียน ตลอดจนถึงทางจังหวัด และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ที่ตระหนักและเห็นความสำคัญ มีการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงานโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา รวมทั้งให้ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพด้วยแผนการจัดการศึกษาของสถานศึกษาสู่การปฏิบัติจริง เป็นระยะอย่างต่อเนื่อง ผลของการดำเนินการโครงงานคุณธรรมสู่ทักษะอาชีพ มีการเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทางออนไลน์ ทางเพจ Facebook ของโรงเรียน ทางยังได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชนในการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิต และทักษะทางด้านอาชีพ รวมถึงการได้รับการยอมรับจากโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ ในการเป็นตัวแทนเข้าร่วมการประกวดโครงงานอาชีพข้าวเกรียบหน่อไม้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ที่มีการบูรณาการร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา 2565 ณ จังหวัดน่าน ผลที่ได้รับจากการดำเนินการโครงงานคุณธรรมสู่ทักษะอาชีพ คือ นักเรียนมีความรู้ มีความสามารถในการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง มีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพในการทำโครงงาน และสามารถต่อยอดโดยสร้างเป็นรายได้ระหว่างเรียน ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง ตลอดจนถึงการได้แนวทางในการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ Best Practice ที่เป็นโมเดลการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ และนำความรู้มาพัฒนาและปรับปรุงให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่องต่อไป